อสนกก็เลยได้เดือดอีหลีสำหรับพวกบ่มีสมองค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม
ก็คือแบบว่าแล้วมันต้องเป็นดราม่าบ่ดราม่าก็คือบ่แล้วเนาะพวกเจ้านี่เนาะโอ้ทุกคนก็เลยได้ออกมาบอกอีกซ้ำ
ค่ะ อืม
ว่าจะบอกไปยกๆนะคะว่าแบบสำหรับเรื่องที่ว่ามีประเด็นที่ว่ากลิ่นอายดราม่าหรือเปล่า
ค่ะ อืม
สำหรับที่ว่าอาอายอ่ะไม่ได้ขึ้น
อืม
คู่กับบอสนก
บอส ใช
ในช่วงไลฟ์ช่วงที่2ที่เพิ่นมาโพสต์มื้อเช้าว่าแบบขอโทษหลายๆ
่ อา
สำหรับประเด็นนี้
อืม
ที่ว่าให้เปลี่ยนสคริปต์ให้ยานุขึ้นไปแทน
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ใครไม่พอใจเนาะ ก็ยินดีคืนตังค์ ทักมาเลยค่ะ
แม่น ทักไปเลยอันนี้ก็ถือว่าคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์หลายคือกันสำหรับกระแสของโพสต์นี้เพราะว่า
ค่ะ อืม
มันมีคนบ่พอใจสำหรับการเปลี่ยนสคริปต์การแสดงที่ว่าให้นี่แหละขึ้นมานำกันนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ อืม แล้วก็บังเอิญพี่น้องคะ ล่าสุดก็คือวังหันเลย
แม่น
บอสนูได้ออกมาโพสต์เดือดพี่น้องคะ ถึงเรื่องเล่าวที่ว่าเป็นดราม่ามาตั้งแต่เช้า ยังไงสาวเนย
ก็ขึ้นแบบถือว่าเป็นดราม่าเลยแหละเพราะว่าเพิ่นก็ว่าดราม่าแบบซุ่มมักดราม่านะคะซุ่มบ่มีสมอง
ค่ะ อืม อืม
สำหรับเรื่องนี้เพราะว่า คือสิจบแต่โพสต์นั่นแล้วแต่ยังบ่จบอ่ะจนบอสหนูต้องออกมาโพสต์บอกว่าสิบ่ขึ้นแล้ว
ค่ะ อืม
เป็นหยังเอาคือจังบ่ขึ้นกับหลาน
อืม ค่ะ
เพิ่นโพสต์ว่า อีสานั่นก็คือยายสาที่เป็นตลก
อืม ยายสาที่ แมนที่เพิ่นก็คอยดูแลน้องอยู่ข้างหลังนั่นเอง
กูกับมึง
อืม
กับเอกน่าจะเป็นพระเอกเอกวิรศักดิ์นะคะบ่ต้องคืนช่วงอายเด้อต่อไปนี่เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ เออ
ให้หลานคืนคนเดียว
อืม
กูเบื่อ เอาแต่ไผสิเบิงโอเคบ่พวกมึงเพิ่นว่าจังซี่
อืม
กูสินอนเสียเวลาจังเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ขึ้นไปให้คนด่ามา บ่มีสมองนี่
อืม
ขึ้นไปให้คนด่ามาใครจะอยากขึ้นไปล่ะเสียเวลาหลับเวลานอน
แมนบ่ล่ะ เออ แล้วคือยังไงทีนี้
บอสหนูเพิ่นก็มาคอมเมนต์ต่อแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับประเด็นนี้เอิ้นได้ว่าน่าจะเดือดบ่ทันเซาสำหรับคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า
อืม แมน ค่ะ
ให้มันมีมักดราม่า
อืม
ให้มีมันมักดราม่าก็คือมีดราม่านั่นแหละคนมันชอบดราม่า
อืม อืม ค่ะ
ขึ้นมาเบิ่งหลานเอาอีผากจ๋อจุดๆ
อืม
อีผากจ๋อจุดๆๆมันนี่เพิ่นว่าจังซี่
อืม
พี่น้องแล้วก็คอมเมนต์ต่อไป
อืม
มือมีบ้างบ่มีบ้างมันสิเป็นหยังหลายบ่เพลงครูพ่อกับลูกนี่เขาเป็นพ่อกับลูกบ่แม่นคู่จิ้น
อืม เออ
มึงสิหยังมากมาย
เออ
อีห่าหิวค่อยตู้กูศูนย์
เออ เออ
เดี๋ยวสิแปลคอมเมนต์ให้พี่น้องบ่อยากอ่านตรงปานใด
อืม
นี่คือคอมเมนต์ของบอสนุ
ค่ะ
เป็นจังไดเจ้าจะเดือดบ่คำพ้อย
ก็คือโอ้โหพี่น้องคะ แค่ได้อ่าน แค่ได้ฟังที่สาวเนยอ่านก็คือ โอ้ย เดือดแห้ง อาจจะมีคำรุนแรงบ้าง
แม่น
แต่มันก็สมเหตุบ่คนมันสูนสิว่าเว้าอ่อนช้อยอ่อนหวานจังสิบ่ก็เข้าใจบอสหนูในการ
เข้าใจ แล้วก็เข้าใจนะว่าเราเป็นคนตรงๆเราเป็นคนที่แบบ
ค่ะ อืม
คือจังหวะน่ะพี่น้องรู้จักเราคันผู้ใดแบบนั่นแหละเราเป็นคนบอกจังซี่อยู่แล้ว
อืม แมน
แฮ่งศูนย์บัดนี้แฮ่งแบบ บอกเลยว่า ข่อยมักอีหลีข่อยมักหลาย
อืม
ฟาดเลยเด้อค่ะบอสนุคันเจอแบบนี้
ค่ะ แม่นเพราะว่ามันมีเยอะ ถ้าจะมาบอกทีละคนมันก็ไม่ได้ต้องโพสต์จั่งซี้เลย
ไม่ได้มัน ต้องโพสต์
อืม
FC เป็นแสนเป็นหมื่นสิไปนั่งไล่เว้าให้เทื่อละคนฟังก็บ่แม่นเพราะบางคนเขาไม่เข้าใจจุดนี้จริงๆเขาแบบเหมือนเขาจะเข้าใจแต่เขาก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ แม่น ค่ะ อืม
ว่าแบบอาอายกับพ่ออะไม่จำเป็นต้องขึ้นเหมือนกันขึ้นพร้อมกันตลอดคือว่าเราเป็นพ่อลูกบ่แม่นคู่จิ้น
อา ค่ะ แม่น อันนี้คือบอสนุเว้าถูกก็คือว่า ก็นี่แหละก็เป็นพ่อลูกกัน เป็นพ่อลูกเป็นพ่อบุญธรรม
อืม อืม
เออ ไม่ใช่คู่จิ้นที่ต้องมาขึ้นด้วยกันตลอด อาจจะมีบ้างบางครั้งที่ขึ้นไปร้องนำกันแล้วมีคนรักคนแพงคนอันนี้ก็เข้าใจ
แม่น แม่น
แต่ก็มันจะมีบางครั้งว่า เออ ก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างที่บางครั้งเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปนำกันนะคะพี่น้อง
เออคือจั่งนี่ล่ะล่าสุดที่ว่าน้องอะไปรถแห่มายามวันแล้วบัดนี้เมื่อย
อืม ค่ะ
ก็เลยบ่ขึ้น
อืม
เนี่ยก็เป็นสมเหตุสมผลบ่แม่นว่าอยู่ดีๆว่าเอ้ยขี้เกียจขึ้นน่ะไม่อยากขึ้นมันก็บ่แม่น
อืมแม่น
อืม
มันอาจจะมีแค่แบบสถานการณ์ที่ ยังไงล่ะ ปรับเปลี่ยนบ่ทันจั่งซี้นะพี่น้องคะ
แม่น
ก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้
แล้วก็อยากให้อันนี้คือจริงจังค่ะพี่น้องอยากให้เห็นใจ
เออ ค่ะ
ทางบอสนุทางยายสาทางพระเอกเอกเนาะ
อืม ค่ะ แม่น ให้เข้าใจเรื่องนี้ว่า
อืมเพิ่นสิรู้สึกจั่งใด
มันก็ เออ ถ้าได้มาเห็นแนวนี้เพิ่นสิรู้สึกจั่งใดในเรื่องราวที่เป็นดราม่ากันอยู่ซุมื้อนี้
เออ เออ ข่อยขึ้นไปแบบเอ้ยไม่อยากดูบอสนุไม่อยากดูยายสาขึ้นกับอาอายเลยอยากดูแค่บอสนกเลยเนี่ย
เออ อืม อยากดูแค่บอสนกกับอ๊ะอายสองคนอยู่บนเวที
อืม มันข่อยก็เสียความรู้สึก
อืม
มันเป็นหน้าที่เพิ่นก็ต้องขึ้นมา
ค่ะ
แม่นแล้วจนเพิ่นออกมาพูดว่าแบบ
อืม
ข่อยอิหยังกูบ่ขึ้นแล้วประมาณเนี้ย
เออให้หลานขึ้นผู้เดียวเลย
เออ
แล้วก็มีบางแบบรู้สึกว่าบอสบอกไปว่าเออให้หลานขึ้นผู้เดียว แต่ที่จริงก็ไม่ได้ขึ้นคนเดียวหรอก
อืม
มันก็มีสถานการณ์แบบก็ต้องคอย
ยากอีกล่ะขึ้นผู้เดียวน่ะ
เออ แฮงสิโอ๊ยพี่น้อง
เออ เด็กน้อยคือบ่มาดูแลบ่ให้มาเบิ่งยากไปอีก
เออ ถ้าคนดึงแขนดึงมือไปไผสิเบิ่ง
แม่น
นี่แหละอันนี้คือเป็นประเด็นอีกนะเป็นประเด็นหนึ่งแล้ว
เออ
แล้วคือแบบ แล้วคนก็ว่าไม่ได้นะคะย่านุใครจะช่วยน้องเก็บเงินล่ะ
เออ
ใครจะช่วยน้องเวลามี FC ดึงแขนล่ะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ
เนี่ย
แต่เพิ่นก็บอกคือว่าความสูนแหละเนาะ ความสูนว่าเออประชดเบาประชดว่าเนี่ยให้ขึ้นไปผู้เดียวเลย
ศูนย์เพิ่นประชด ค่ะ แม่น
แต่ความจริงก็ขึ้นไปเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าหลายคนก็แบบไม่ได้นะคะย่านุอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดเลยนะ
บ่ได้บ่ได้แบบบางคนแบบชอบที่ขึ้นกับหลานแบบเพิ่นก็เป็นคนตลกเนาะแบบว่ายามเว้านำหยอกกันกับหลาน
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายคนก็มักแต่ว่าก็มีหลายคนที่บ่มัก
แม่น
ค่ะ
นี่คอมเมนต์นี่คือแบบเพิ่นก็
อืม
ชอบยานุเลยยานุเลยเพิ่นบอกว่าบ่ได้เด้อจ้ะยานุหมู่เจ้าตัวคือสีสันของเสียงวิหค
อืม
อย่ามาเว้าแนวนี้เด้อเพิ่นว่ารอเบิ่งหมู่เจ้าขึ้นกับหลานคือการเปลี่ยนบรรยากาศในการไปฟังคือกับแบบว่าบอสนุขึ้นพี่เอกยายสาคือแบบเหมือนกับเป็นสีสันในวงในการแบบพักเบรกเนาะ
แม่น อืม แม่นได้คนได้หัวได้ม่วนแหน่
แม่น ค่ะ
เออ
โอ้โห นี่แหละบ่มีหมู่เจ้ามันสิม่วนได้จั่งใดเพิ่นก็ให้กำลังใจก็นี่แหละ ก็ต้อง ยังไงล่ะ
อยากให้เข้าใจนะคะเพราะว่าเนี่ยเขาเอามาเว้า
ค่ะ อืม
แฮงเห็นแฮงแบบโอ้
อืม ชอบค่ะ เวลาที่ย่าเล่นกับหลานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ส่วนมากคนก็มักนั่นแหละแต่มันก็มีคนที่บ่มักที่มาเว้า
อืม แมนแมน
เอาง่ายๆซะเป็นทุกคนนะคะพี่น้องเป็นคนสิมักจะเป็น10
อืม
20คนค่ะมีคนมาเว้าให้เจ้าจักคนสองคนเนี่ยเจ้าก็รู้สึกบ่ดีเลยเดะ
อืม แมน
เออ
แต่ส่วนมากซ่าอ่านเมนเบิงเซาเนย
อืม ค่ะ
FC เพิ่นจะเข้าใจแบบตรงเลยพี่น้องคะเข้าใจตรงเลยว่าทำไมย่านุพูดอย่างนั้นทำไมไม่ขึ้นกับหลานอย่านะคะอย่าทำอย่างนั้นคะคือแบบเพิ่นเข้าใจแบบตรงจุดเลยหั้นนะว่าเออแบบเนี่ยไม่ขึ้นกับน้องแน่นอนเลยประมาณเนี้ย
เออ อืม เออเพิ่นก็บ่อยากให้ เพิ่นก็บ่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าก็เข้าใจอยู่แหละว่าโพสต์ด้วยความโมโหหรือว่าหลายๆความนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
FC หลายๆคนก็อยากให้ขึ้นเป็นสีสัน
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะที่ย่านุสิปล่อยให้น้องขึ้นผู้เดียวที่ยายสาสิปล่อยให้น้องขึ้นผู้เดียว
แมน อืม
น้องมือน้อยๆเก็บเงินก็บ่ได้
พี่น้องคะอย่าวางสันจั่งซี้ขนาดขึ้นไปกับเทิงยานูเทิงพี่เอกยายสาหรือบอดน้องก็ยังถูกดึงพี่น้อง
ยายสา
นับประสาอะไรกับขึ้นไปคนเดียว
ขึ้นผู้เดียวมือหนึ่งถือไม้มือหนึ่งถือเงิน
เออ
ด่วน <laughs> ลงหน้าเวทีเลยพี่น้อง
ค่ะ อืม มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นแชร์ไปในกลุ่ม
เออ อ๋อเพิ่นแชร์
กลุ่มคนรักบอสนุหมอลำเสียงหกเพิ่นบอกว่า เขาดูแลหลานเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับ จะไปอยากนำทุกแนวบ่ได้เด้อ FC บางคนบางคนบางกลุ่มก็ได้
อืม
เพลงครูพ่อลูกก็มีบ้างบ่มีบ้างจะเป็นไรไปล่ะ เข้าใจอยู่หรอกว่าพ่อลูกคู่นี้อยากเห็นเพลงร้องคู่กันโมเมนต์น่ารักน่ารัก อยากให้บอสนุบอสนกดูแลลูกเอง แต่ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าบางเวทีเบื้องหลังน้ำสิยุ่งหรือว่ามันสีแบบ
แม่น
หรือคุยงานเฮ็ดธุระมันก็เฮาบ่สามารถรับรู้ได้พี่น้องคะ จะเอามาดั่งใจตัวเองทุกเรื่องไม่ได้นะคะ FC
เว้าถูกใจข้อยแรง
อืม แม่น
เจ้าสิเอาแต่ใจเจ้าผู้เดียวบ่ได้เพราะว่า
ค่ะ
หลังเวทีเราบ่รู้นำเพิ่นนะคะว่าเพิ่นยากอิหยังอยู่เพิ่นแล่นเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่
อืม ค่ะ
เออ
เออ ก็จริงพ่อลูกมันก็ต้องมีแบบร้องคู่กันบ้าง
จริง
ไม่คู่กันบ้าง มันจะเป็นอะไรล่ะ
อืม
อย่ายากเพิ่นว่าพี่น้องคะอันนี้ก็คือจริงๆอืม
จริง เป็นตานั่นย่านุเป็นตาอั่นพ่อใหญ่บอสนุเลาออกมาเว้าอยู่ดอก
แม่นค่ะ ต้องเห็นใจน้องด้วยนะคะ เห็นใจบอสด้วยนะคะ ในเรื่องราวนี้ พี่น้อง
ก็สิสูนเติบหั้นตั่ว
ล่าสุดก็คือคอมเมนต์สิ600แตกแล้ว แล้วคือการกดไลค์คือจะเกือบหมื่นแล้วพี่น้องคะครึ่งหมื่นแล้วก็คือ5,000สิ6,000แล้ว
อืม
โอ้โฮแค่
ตกใจตั่วเนาะคันแม่นข้อยเป็น FC ข้อยก็ตกใจอยู่เดะว่าโพดว่าแบบอีสามึงกับกูกับอิหยัง
เออ เออ
กับเอก
อืม
บ่ต้องขึ้น
อืม
เออบ่ขึ้นกับหลานให้หลานขึ้นผู้เดียวไปเลยไผบอก
อืม
FC มันยากมันอยากดราม่าน่ะนะ
อืม
เออ
อืม
ตกใจตอนแรกก็ตกใจ
ค่ะ
พออ่านดีๆก็เออมันอาจจะมาเป็นเรื่องราวเดียวกันกับเมื่อเช้าที่โพสต์
เมื่อเช้า ใช่
เออ
เมื่อเช้าที่โพสต์คนสนใจก็เยอะ
แม่นแต่ว่าคนงง
สำหรับเรื่องนี้ อืม
เนี่ยยังงงสาวเนยยอมรับสาวเนยงงว่าแบบอิหยังคือว่าจั่งซั้น
อืม
บัดนี้เข้าใจแล้วว่ามีคนดราม่า
ค่ะ
ค่ะ
ถึงเรื่องราวที่ว่าอยากให้ FC เข้าใจบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นพ่อลูกกันไม่ใช่คู่จิ้นกัน
เออ
ในเรื่องราวนี้นั่นแหละมันก็สิมีลางมื้อดอกขึ้นนำกันก็ท่าเบิ่ง ไผอยากเบิ่งอีกก็เบิ่งไปในคลิปน่ะ ในคลิปพ่อลูกร้องเพลงคู่กันหลายหลายพี่น้องคะ
แม่น นำแอปนั้นแอปนี้
แม่น นั่นแหละ ก็ไปหาเบิ่งเอา ลางมื้อที่เพิ่นบ่ได้ขึ้นเนาะ
เป็นกำลังใจให้ทางบอสนุ แล้วก็นี่แหละยายสา แล้วก็พี่เอกนะคะ
ถึงเรื่องราวที่ว่าดราม่าแบบอีหยัง <laughs> นั่นแหละพี่น้องค่ะ
ก็บ่เชิงว่าดราม่าแฮงดอก แต่บอสนุว่าไผมันมักดราม่าให้มันดราม่าไป เออ มักหลายดราม่านั่นนะ
ค่ะ เป็นไดล่ะ สมใจคักพี่น้องนี่แหละ
เออ
สำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวข่าวหมอร้องหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องสองสาวไว้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
กับคำพ้อยค่ะพี่น้อง
ค่ะ เพื่อสิมาอัปเดตข่าวข่าวหมอลำของวงเสียงวิหคให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน สำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงส่ำนี้พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ